อ่ะอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ต้องเบ้มาอีกหน่อยโอเค กราบถึงมากนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการพรีวิว Honor Magic V Flip สมาร์ทโฟนจอพับเล็กตัวแรกจากทางฝั่งแบรนด์ Honor ซึ่งผมบอกก่อนผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ เรามีมือถือจอพับเล็กแบบนี้กันมาแล้วหลายตัวมาก ๆ ที่น่าสนใจนะครับ เปิดมาเลยครับ Galaxy Z Flip หก ตามหลังมาด้วย Motorola ตามหลังมาด้วย Xiaomi แล้วก็มี Honor Magic V Flip เข้ามาแจมด้วยหลาย ๆ อย่างในตัวนี้ครับจี๊จ๊าดมาก แต่เหมือนจะไม่เข้าไทยนะ แล้วก็ผมเป็นคนที่เล่นมือถือจอพับเล็กมาเกือบทุกยี่ห้อ อาจจะมีบางยี่ห้อที่หลุดไปแต่โดยส่วนใหญ่ผมเล่นหมด แล้วก็น่าจะค่อนข้างมั่นใจว่าเล่นเยอะสุดในไทย <laughs> มั้งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างกับ Honor Magic V Flip แล้วก็ผมเห็นคลิปจากพี่ๆ Droid Sand ที่ได้ทำรีวิวไปแล้วนะ ลองไปดูกันได้ Honor Magic V Flip แล้วก็เป็น Magic โอ เอส ของทางฝั่งแบรนด์ Honor เขาด้านข้างครับ Honor Magic V Flip ครับ รุ่น RAM ROM ที่เราได้มาครับเป็นรุ่น RAM สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะ ตัว Honor Magic V Flip เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด สาม ความจุจะมี สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเทราไบต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะทีนี้แกะกล่องกันปรึ้มนี่เครื่องอยู่ข้างใน อันนี้ผมซื้อมาจากร้านนอกเพราะว่าไม่มีขายในไทยนะ ใครที่เป็นสาวก Honor อาจจะรอ gen ถัดไปก็ได้ เพราะว่าตัวพับใหญ่ของ Honor เนี่ย อันนั้นนะเขาเข้ามาขายในไทยแล้ว Honor Magic วี ทู ตัวนั้นคือจอพับที่บางที่สุดในโลก จริงๆ Honor เป็นแบรนด์ที่อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มากในสมัยก่อน แต่ว่าในยุคนี้ครับผมบอกเลยว่ากำลังมาแล้วก็ผมมี Honor สองร้อย Pro อยู่ ถ้าอยากดูคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้แต่คลิปนี้เรามาพรีวิวตัว Honor Magic V Flip กันก่อนนี่น่ารักปุ๊กปิ๊กมากนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวเคสของเขานะครับเคสสวยงามนะเครื่องสีดำนะครับเครื่องที่เราได้มาแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมอยู่มองนี้ด้วยนะครับอันนี้บอกก่อนนะครับว่าเราซื้อมาเองนะครับจากเงินที่ท่านผู้ชมดูคลิปรีวิวพวกเราบ่อยๆนี่แหละนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe จน engage มันขึ้นมีรายได้จาก YouTube ก็ไปซื้อมือถือมาเล่นถึงว่ากูไม่รวยสักทีวันๆซื้อแต่มือถือนะครับมาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะครับก็จะมีสายชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสายชาร์จสีส้มนะครับถ้าเกิดใครเคยใช้ Honor มาก่อนก็จะรู้ว่าสายชาร์จก็จะเป็นสีส้มนะแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จอยู่ด้านในตรงนี้นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จอันเล็กนิดเดียวนะแต่ว่าไฟจ่ายได้เยอะมากครับหกสิบหก วัตต์ถ้านึกไม่ออกว่าเร็วแค่ไหนของ Samsung น่าจะแค่ ยี่สิบห้า วัตต์เองนะนี่ หกสิบหก ไวแบบไวปื๊ดปื๊ดเลย แล้วก็เซลล์แบตที่เขาให้มาเป็นเซลล์แบต gen ใหม่ที่มีแรงแบตเพิ่มขึ้นแล้วก็ชาร์จเร็วได้แล้วก็มี Vapor Chamber ด้วยนี่เดี๋ยวมาคุยกันนี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้ครับมีตัวเครื่องมีอะแดปเตอร์ชาร์จมีสายชาร์จมีคู่มือบัตรละกันแล้วก็มีเคสตรงตามสีที่เราซื้อมาด้วยสวยงามมากเปิดเครื่องเล่นกัน feeling การจับครั้งแรกเลยเอาแบบตรงๆนะผมว่ามันยังรู้สึกไม่ค่อยบางสักเท่าไหร่นะครับคือน้องดูมีน้ำหนักมากกว่าที่ผมคิดนะครับตัวเครื่องมันมีความแบบเงาเงากริบกริบหมดเลยนะทั้งตัวเลยจอด้านนอกตรงนี้ครับของ Xiaomi ของ Moto แล้วก็ของ Honor จะเป็นจอแบบเต็มก็คือจอเนี่ยจะเว้าหลบกล้องไปเลยนะครับเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ดูแปลกตาไปดีนะเอ๊ะเดี๋ยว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 มีความประหลาดนิดนึงแฟลชมาอยู่ข้างล่างได้ไงวะพี่เห็นว่าแฟลชมาอยู่ข้างล่างคุณอยู่นี่แฟลชไม่ได้อยู่ข้างบนอยู่นี่ แล้วก็มี Honor อยู่นี้ครับ เฮ้ย แปลกดีว่ะ แต่ว่าอันนี้ผมสังเกตนิดนึงนะ ด้านนอกเขาติดฟิล์มมาให้เลย คือจอข้างนอกเนี่ยครับ มันเป็นจอที่แบบใช้งานได้จริง แล้วก็ refresh rate สูงด้วยเขาเลยใส่ฟิล์มมาให้ด้วยเลย เฮ้ย น่ารัก แล้วก็มีเลนส์กล้องมาให้ สอง ตัวนะครับ ปุ่มทั้งหมดอยู่ฝั่งขวามือหมดเลย แล้วก็มีกล้องด้านในที่เจาะหลุมไว้ให้ด้วย หน้าตา ยู ไอ ตอนนี้ยังเป็น ยู ไอ แบบจีนๆอยู่ เพราะว่าในตอนนี้ครับมันยังไม่มีขาย global แต่ว่าในอนาคตก็คงมีนะ อาจจะเป็น gen อื่นจอแม่งโคตรสว่างเลยพี่น้อง โอ้โห เกินไปว่ะ สแกนนิ้วน่าจะอยู่ด้านข้างอยู่แล้วนะครับ มือถือทรง flip แบบนี้นะครับ น้ำหนักมีพอสมควรนะ ดีไซน์ของเลนส์กล้องด้านนอกเขาจะเขียนว่า เอ ไอ Matrix Camera แล้วก็มีระยะเป็น ห้าสิบ ล้านกันสั่น โอ ไอ เอส นะ แต่สีอ่ะผมเห็นในเน็ตนะ ตอนที่ผมซื้อมาในเน็ตมีสีให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้แล้วกันว่ามีให้เลือกกี่สี สเปคแบบคร่าวๆของ Honor Magic V Flip มาพร้อมกับจอด้านนอกขนาด สี่ นิ้วเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ความละเอียดเป็น Full เอช ดี มั้งนะ เพราะว่าความละเอียดของเขาเนี่ยมันเป็น square นึกออกปะตัวหน้าจอตัวนี้ครับ ความพิเศษคือ refresh rate ให้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็มีฟีเจอร์ always on display บ้าไปแล้วไม่ต่างกับจอด้านในเลย เพราะวันนั้นยังมีค่า พี ดับเบิลยู เอ็ม dimming อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ จอตัวนี้ยังสามารถที่จะปรับการแสดงผลแอปแบบเต็มจอได้แบบ สิบหกต่อเก้า ด้วย คือแบบ ว้าว บ้าไปแล้ว แล้วคุณลองสังเกตจอตรงนี้นะ จอตรงนี้ครับ มันจะล้ำเข้ามาในเลนส์กล้อง มันจะไม่เหมือนกับ Z Flip Z Flip เนี่ยเขาจะหลบใช่ปะตัวนี้ไม่ล้ำเข้ามาเลยนะครับ ก็ถือเป็นงานแบบดีไซน์ที่สวยมากๆ แล้วก็จอแบบมันใช้งานได้เต็มเว้ย คุณดูนะ บ้าไปแล้ว คุณดู จอด้านนอกเดี๋ยวเรามาเล่นอีกทีนึง แต่ขอคุยจอด้านในต่อ เพราะว่าจอข้างในก็โหดเหมือนกันครับ จอด้านในครับขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus เหมือนกัน แล้วก็ refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จอด้านในเนี่ยเป็นสัดส่วนที่เรียกว่า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า หรือว่าจอแบบโรงหนังก็คือจะยาวๆนิดนึงนะ แล้วก็จอตัวนี้เป็น adaptive refresh rate ด้วยเหมือนกัน หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความสว่างจอด้านนอกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ปะจอด้านในเนี่ยสว่างอยู่ที่ สามพัน nit รองรับ ห้า สีแบบ บี ที สองศูนย์สองศูนย์ ตัว ซี พี ยู ที่ใส่เข้ามาให้ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง RAM เนี่ยมีเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสอง กิก แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็น สิบหก กิก ส่วน Storage ครับไล่เลยตั้งแต่ สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเทราไบต์ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็มี fast charge มาให้ หกสิบหก วัตต์ มีระบบระบายความร้อนนะครับ Vapor Chamber มาให้ สองพันสามร้อย ตารางมิลลิเมตร แล้วก็เป็น Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Magic โอ เอส แปดจุดศูนย์ กล้องที่ใส่มาให้เป็นกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้าน Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก มีตัวเลนส์มุมมองกว้าง สิบสอง ล้านมาให้ มีกล้องหน้าด้านในความละเอียด ห้าสิบ ล้านมาให้ พร้อมกับระบบ auto focus ตัวเครื่องนะครับหนาประมาณ เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เมื่อไม่ได้พับ ถ้าพับก็ประมาณเซนกว่าๆ แล้วก็น้ำหนักอยู่ประมาณ สองร้อย กรัม ตะเกียเราฟังเลขสเปคแล้วมีหลาย ๆ อย่างที่ผมอยากจะรู้เหมือนกันก็คือ หนึ่ง จอสว่างจริงเปล่า สว่างจริงครับ จอแบบอ่ะคุณดูแล้วกันจอข้างใน สองพันหกร้อย อ่ะ ข้างนอก หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ บ้าไปแล้ว แล้วจอคือแบบลื่นปื๊ดมากครับ ไอตอนที่เราทัชตรงเนี้ยติดนิ้วมาก แล้วก็รอยย่นของการพับน้อยมาก น้อยแบบน้อยจัดเลย องศาของการพับแล้วก็ความหนืด มันเหมือนมันมีสปริงเด้งเวลาเราเปิดอ่ะ เฮ้ แต่หนักครับ ด้านบนคือหนักมาก แต่มันมีสปริงช่วยว่ะ ถ้ากางเนี่ยประมาณเนี้ยสุดละ อย่ากางเยอะ แต่ถ้ากางเยอะมันมีโอกาสที่มันจะไปปะอ่ามีโอกาสเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็ให้ดูไว้นะ น่าจะได้ประมาณนี้แหละ สุดแล้ว ตรงจอด้านหน้านะครับเขาจะมีฟีเจอร์ของเขาโดยเฉพาะเลย แล้วก็จะมีสไตล์ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ โอ้โหทำได้เยอะว่ะเขาบอกว่าจีบเพื่อปรับเปลี่ยน อ๋อ แล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วย แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพ แล้วก็เปลี่ยนธีมสีได้ อ่ะ สมมติเราอยากได้ wallpaper นี้ แต่ว่าหน้าถัดไปขอเป็นสีนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ wallpaper เอานี้ได้ไหมได้ เฮ้ยแยกอิสระกันเลยเหรอ อ๋อ เปลี่ยนนี้ได้หมด อ่ะ เดี๋ยวลองดูดิ อันนี้คือเรา custom มั่วตัวนะครับ เราอยากรู้ว่ามันอิสระแค่ไหน อืม ได้รู้ไว้ ได้รู้ไว้ เผื่อเข้าไทย ตั้งค่ามาที่จอพับ ได้ปะอีกได้ปะอ๋อ นี่ก็คือ add app ไปข้างนอกนะครับ คล้ายๆกับ Good Lock ในของ Samsung แต่ว่านี่คือติดมาให้เลย แล้วก็เปลี่ยนสไตล์ก็คือมาเปลี่ยนเป็นแบบตุ๊กตุนตุ๊กตา สังเกตดูว่าแอนิเมชันที่เขาใส่มาให้คือมันมันน่ารักมากครับ ทีนี้ทีนี้ Boutique Boutique คืออะไร โอ้ ไอที่มันนุ่มนิ่มหรอ คือผมไม่เคยเล่นนะครับ Honor เขาไม่เคยทำตัว flip เล็กๆมาให้เล่นนึกออกปะอันนี้เป็นครั้งแรกของเขางั้นขอลองก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันไม่เข้าไทย คุณจะหามาเล่นเนี่ยผมว่ามันยาก แล้วคุณดูเวลาผมเอียง คุณดูเวลาผมเอียง เฮ้ย ตามผมด้วยคุณบ้าไปแล้ว ผมว่าเขามาทีหลังคนอื่นนะ แต่ว่าจอด้านหน้าของเขานี่ก็ไม่ธรรมดา จอด้านนอกทำอะไรได้บ้าง เวลาเราพับแล้วให้เข้าสู่โหมด sleep หรือว่าถ้าเราแตะภายใน สาม วิแอปนั้นก็จะใช้งานต่อ อันนี้ผมใช้บ่อยมากฟีเจอร์นี้ใน Galaxy Z Flip ผมใช้ประจำเลยก็คือพับปุ๊บผมใช้งานต่อ แล้วก็มาสลับไปยังหน้าจอภายนอกโดยอัตโนมัติก็คือ ถ้าเราบันทึกเสียงอยู่แล้วเรา flip จอ มันจะสลับไปภายนอกภายในกันเอง แบบไร้รอยต่อเขาบอกอยู่เลยเห็นไหมแอปพวกนี้คือแอปที่แบบเฉพาะมากๆ มันจะต้องทำงานต่อเนื่องห้ามหยุดอย่างเช่นบันทึกเสียงเงี้ยห้ามหยุดแอปที่เราสามารถเซตไว้เวลาเปิดหรือปิดหรือเปิดหรือปิดแล้วมันต่อเนื่องได้ก็คือแอปเฉพาะบางอันไม่ใช่ทุกอันนะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการบันทึกเสียงมันก็จะมาต่อในนี้เลย มาที่หน้าตั้งค่านิดนึงยังมีตัวขยายแรมได้อีกสิบสอง ก็กลายเป็น ยี่สิบสี่ โหมด e-book อันนี้โหมด e-book ของ Honor นี่ผมขอชมนิดนึงนะคือมันให้ feeling เหมือนตัวกระดาษจริงๆอ่ะมีนะหลายๆยี่ห้อที่ทำแบบนี้แต่ว่าไม่ได้ดีขนาดนี้ ก่อนที่จะไปเล่นกล้องขอฟังเพลงก่อนเสียงและการสั่นเฮ้ยสั่นดีสั่นแบบหนึบๆแล้วก็สื่อเสียงข้อความลองดูดิมันจะเป็นยังไงวะ หู
They you can stop me now. Let's keep chasing the sun to what can.
เสียงดีแต่ว่าความดังเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเร่งแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ บ่อยๆ แต่มิติโอเค สั่นโอเค คือครั้งแรกนะครับ อะไรที่เป็นครั้งแรกเนี่ยมักจะมี defect นั่นนู่นนี่อยู่ ตัวนี้ถามว่า perfect ไหมก็คงไม่หรอก เพราะว่าถ้าให้ดูตะเกียสเปคตัวตะกี้นะหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือ ซี พี ยู เก่าไปหน่อยนะครับ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง โอเคเขาให้ Vapor Chamber สองพันสามร้อย ตารางมิลลิเมตรมา แต่ว่าก็ยังไม่อาจวางใจได้ ใครที่เคยใช้ แปด Plus Gen หนึ่ง อยู่จะรู้ว่ามันแบบเอาเรื่องจริง แล้วก็มันเป็น ซี พี ยู ที่ใช้ตั้งแต่ Z Flip สี่อ่ะถ้าคุณนึกไม่ออกนานปะนานนะครับนานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโอเคอย่างอื่นอ่ะผ่านผมว่าใช้ได้เลยนะอย่างเช่นพวกจอนอกตะกี้เราเล่นไปนะครับจอในก็ถือว่าผ่านมอเตอร์สั่นลำโพงความสว่างทุกอย่างดีหมดเลยขาดแค่ ซี พี ยู ดังนั้นใครจะไปเล่นเกมหนักๆลองมองรุ่นอื่นเลยกล้องครับกล้องหน้า ห้าสิบเขาบอกมานะ auto focus auto focus จริงว่ะมุมมองกว้างก็มีหรอเชี่ยสีดีกว้างด้วยสีไม่แหกครับคุณดูอ้าวแหก <laughs> ตอนแรกบอกอุ้ยสีไม่แหกแหกเฉยนี่แต่มันแหกหลังจากที่มันทำ เอ ไอ ของมันอะไรสักอย่างหนึ่งป่ะตะเกียตอนถ่ายอะสีไม่แหกเว้ยตอนนี้เริ่มแหกแล้วเนี่ยแต่เป็นกล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน auto focus จริงๆครับคุณดูตายังเอาคือทุกยี่ห้อที่ผมเล่นมาแล้วเป็นมือถือจอพับแบบนี้นะครับมันจะไม่เก่งกล้องด้านในนะครับเพราะว่ากล้องด้านในเนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้งานอะไรกันเยอะเพราะเรามีกล้องเทพๆข้างนอกอยู่แล้วเวลาจะเซลฟี่เราก็จะ flip แล้วก็เซลฟี่กันใช่ป่ะแต่ตัวนี้ให้กล้องหน้าโหดมากนะครับกล้องหน้าในความหมายของผมคือกล้องด้านในนะคือแบบมีมุมมองกว้างด้วยว่ะแล้วก็แคบก็มีสีก็โอเคแต่ระวังสีแหกหน่อย <laughs> Portrait Mode มีมาให้นะครับแล้วก็เลือกปรับ bokeh ไม่ได้นะครับก็ต้องเป็น auto ตามที่มันคิดมาให้เลยนะเวลาเรากดเนี่ยเห็นปะมันจะแบบปรับอะไรไม่ได้แล้วก็ปรับใบหน้าได้ beauty ได้แต่งหน้าได้ว่ากันไปตามเนื้อผ้าสีสันคือแป๊ดมากนะครับแป๊ดเวอร์เวอร์หลายวิดีโอในความหมายคืออะไรมุมมองคู่เหรออ๋อโอเคมุมมองคู่ก็ได้จอนอกจอในก็ได้แล้วแต่คุณจะถ่ายเลยโหมดมันก็เยอะอยู่เด้อย่าสอนได้ไหมเก่งแล้วเอออย่าสอนสอนไม่หยุดเว้ยห้ามไม่อยู่ครับพี่ครับพี่ปล่อยผมเถอะพี่ปิดต้องปิดแอปกล้องอ่ะมันชอบสอนครับมันไม่รู้หรอว่าผมเก่ง <laughs> อะไรของกูเนี่ย วิดีโอครับวิดีโอกล้องหน้า หกสิบ เฟรมอ่ะอย่างน้อยคุณได้ Full เอช ดี หกสิบ ละ สี่ เค สามสิบ เอ้ยแต่ สี่ เค สามสิบ แล้วมี auto focus นี่มันก็โอเคป่ะวะ เดี๋ยวลองดิ สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ Honor Magic Flip ที่แบบเป็น โฟร์ เค แล้วมี auto focus พร้อมกับเปิดมุมมองกว้างได้ แต่ว่าการวัดแสงก็ยังไม่ได้เก่งนะ แต่ auto focus ได้ครับ คมชัดทุกมิติ คือมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอย่างที่บอก
กล้องหน้าของ Honor Magic Flip
คม
ที่แบบเป็น โฟร์ เค แล้วมี auto focus
คมจัด
พร้อมกับเปิดมุมมองกว้างได้
โอ้โห ผ่าน ลูกเล่นครับ เพียบเลย คุณจะเอาอะไรคุณดูตุ๊ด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 ใส่ลงใส่รัดอะไรก็ว่ากันไป สัดส่วนเหรอ มีสัดส่วนยาวๆด้วยนะ แล้วก็สัดส่วนที่เป็นปกติเป็น โฟร์ เค ไม่มี หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง พวกนี้นะครับ เนี่ยอัตราส่วนภาพ ความละเอียดวิดีโอ frame rate นู่นนี่นั่น ตารางบนกล้อง เส้นระนาบ สะท้อน ปิดเสียง ปุ่มชัตเตอร์ โอเค วิดีโอถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับกล้องหน้านะ ผมชอบอย่างหนึ่งแฟลชมันแยกกันเว้ย ผมมีความเข้าใจนะว่าที่เขาแยกกล้องกับแฟลชออกมาเนี่ยหนึ่งคุณจะได้มีพื้นที่หน้าจอตรงนี้เยอะขึ้น สอง ถ้ามันไปอยู่ใกล้กับกล้องเกินไป มันจะฟุ้งเข้าหาเลนส์ ultra wide กับเลนส์หลัก เขาก็เลยให้มันอยู่ตรงนี้ซักนี่คือคิดนะ แล้วก็แปลกดีเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยเจอมือถือที่แฟลชกับกล้องมันแยกออกจากกัน โหมดลูกเล่นครับ เยอะมากนะครับ solo cut slow motion โหมด pro ความละเอียดสูงเรื่องราว super macro เดี๋ยวลองเล่นให้ดู โอเค นี่คือประมาณนี้สำหรับตัวกล้องหน้าก็ให้มาเยอะครับเบลอภาพพื้นหลังเหรอ อันนี้คือโหมดอะไรอ่ะ อ๋อโหมด bokeh โอเคนี่ก็ปรับ bokeh เอานะจ๊ะโอ้มันเบลอมากเลยครับ อันนี้เบลอแบบ ศูนย์จุดเก้าห้า โอ้โห เบลอแบบเบลอหายไปเลย นี่ด้านหลังก็คือกริบเลยครับ เอ้ยตัดขอบดีนะ bokeh กลมครับ คมชัดอยู่นะแต่กี้เห็นไหมมันจะสอนผมอีกแล้วนะผมขึ้นเลยเนี่ยมันรู้ได้ไงผมไม่เก่งผมเก่งจะตาย เลนส์ ultra wide ทำโหมด macro ได้นะครับ อันนี้คือเบลอจากชิ้นเลนส์นะครับ ผมไม่ได้เบลอด้วยมือนะ หรือแบบไม่ได้เบลอด้วยซอฟต์แวร์แต่อย่างใดนะคุณดูการเบลอจากฉากหลัง โอ้โห ถ้ามี Flip หก อยู่ข้างใกล้ๆนี่หยิบมาถ่ายให้ดูแล้วว่าแบบมันโหดขนาดไหน นี่เลนส์ ultra wide ที่แบบ auto focus ได้อีกอะแล้วลองลอง ultra wide ดิบๆดูดิ ultra wide สิบสอง ล้านตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แต่ไม่ได้ดีแบบดีเวอร์ขนาดนั้น ข้อเสียที่เจอมาตะกี้นะ วัดแสงยังมีความแบบวืดวาดอยู่นิดหน่อย แล้วก็ถ่ายมาเสร็จแล้วเป็นปื้นๆ เห็นปะนี่เลนส์ ultra wide นะ แต่ว่าตอนที่ผมหันไปอะไม่เป็น เดี๋ยวให้ดูว่าตอนที่แบบผมหันไปอะมันเป็นยังไง คุณเห็นปะตอนที่ยังไม่ได้กดถ่ายอะภาพเป็นปกติไม่มีการแบบปื้นๆให้เห็นเลย แต่พอเราถ่ายเสร็จอะมันเป็นอย่างนี้มา สอง รอบแล้ว อาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ปะเนี่ยถ่ายเสร็จปุ๊บเป็นปื้นๆเลย เทียบ before after กันดูครับแต่เกี้ยไม่เห็นสวยกริบถ่ายเสร็จปุ๊บเป็นปื้นเลยหรืออาจจะต้องรอซอฟต์แวร์ก่อนมั้งอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่า Ultra Wide Auto Focus ได้วิดีโอกล้องหลังครับ โฟร์ เค หกสิบ ได้ทั้งแบบ สิบหกต่อเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แต่ว่าตอนที่เป็น โฟร์ เค หกสิบ เนี่ยนะครับจะถ่ายเลนส์ Ultra Wide ไม่ได้ จะต้องเป็น โฟร์ เค สามสิบ เท่านั้นถึงจะถ่ายเลนส์ Ultra Wide ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูที่เป็นยังไง อันนี้เลนส์ Ultra Wide เอาแล้วก็ในระหว่างที่เรากดถ่ายอยู่นั้นนะครับเรายังสามารถที่จะสลับเลนส์ไปได้นะ อันนี้คือเลนส์ Ultra Wide เวลาถ่ายวิดีโอก็จะแบบเฉยๆใช่ป่ะแล้วคุณดูเลนส์หลักไอ้บ้าเอ้ยคุณดู depth of field ข้างหลัง แล้วคุณดูตอนที่ผมกด สอง เอ็กซ์ แล้วคุณดู depth of field กล้องแม่งโคตรโหดเลยจริง อ่ะหาว่าอวยคุณดูเองแล้วกัน
เลนส์หลัก เอาแล้วก็ในระหว่างที่เรากดถ่ายอยู่นั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะ
กล้องโคตรโหดจริง เดี๋ยวลอง โฟร์ เค หกสิบ ดูดิ โฟร์ เค โฟร์ เค หกสิบ นะ สิบหกต่อเก้า นะ รอบนี้เอาแบบ สิบหกต่อเก้า นะ อยากลองดู อันนี้ โฟร์ เค หกสิบ นะ แค่ว่าเวลาซูมมันจะแบบไม่ smooth เฉยๆ แล้วก็เหมือนกันสั่นก็จะไม่เก่งเท่า โห แต่ได้เลยครับ ได้เลย
ไม่วืดว่ะ
อย่างเอาอ่ะ
ไม่วืด ไม่วืดเลย
อันเนี้ยแล้วแต่แบรนด์นะ บางแบรนด์กล้องหลังเนี่ยจะให้มา สอง แบบคือหลักแล้วก็ tele บางแบรนด์จะเป็นหลักแล้วก็ ultra wide ต้องเลือกว่าจะเอาแบบไหน แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ว่า character ของคุณเนี่ยคุณต้องการอะไรจากสมาร์ทโฟน หนึ่ง เครื่อง ลูกเล่นล่ะ ลืมดูเลยตะกี้มีลูกเล่นอะไรบ้าง ลูกเล่นก็จะมี super macro ก็คือใช้เลนส์ ultra wide นั่นแหละถ่าย แล้วก็หน่วงเวลาลายน้ำความละเอียดสูง solo cut วิดีโอกลางคืนเรื่องราวนั่นนู่นนี่อ่ะว่ากันไป ลูกเล่นเยอะครับลูกเล่นเยอะเดี๋ยวลองใส่เคสให้ดูเป็นการส่งท้ายแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปข้างนอกแล้วเคสเว้าตำแหน่งของแฟลตมาให้แต่พอใส่แล้วมันดูบดบังความเป็นนางพญาเกินไปนิดนึงว่ะลูกพี่เคสใส่แล้วก็จะประมาณนี้ครับอยู่ที่ว่าคุณชอบไหมนะให้ดูนิดนึงตรงหัวเคสตรงเนี้ยมุมนี้เลยครับมุมที่เป็นกล้องอ่ะเขาจะเว้าเคสให้มันสูงขึ้นมานิดนึงครับเพื่อที่ว่าเวลาเราไปใช้งานเนี่ยวางไว้กับโต๊ะหรืออะไรเงี้ยครับมันจะไม่โดนเลนส์กล้องช่วงนี้มือถือจอพับเล็กมันเยอะเนาะพี่น้องมีให้เล่นเยอะเลย อุ้ย มีแถบแดงแสดงว่ากันน้ำกันฝุ่นด้วย ใส่ได้ สอง ซิมนะครับ ซิม หนึ่ง แล้วก็ซิม สอง แต่ว่าไม่สามารถอัปเกรด เอส ดี card ได้ ก็คือซื้อแบบไหนมาก็ต้องใช้แบบนั้น สรุปแล้ว Honor Magic V Flip น่าซื้อไหม อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกัน ตัวนี้ไม่เข้าไทยเสียดาย ส่วนคลิปรีวิวเต็มมีไหมเหรอ ยังไม่ชัวร์ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาเข้าไทยไหม ถ้าเขาเข้าไทย เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ เพราะว่าคุณที่กำลังจะซื้ออยู่จะได้มีตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Honor Magic V Flip ก็คอมเมนต์มาได้ ถ้าเครื่องยังอยู่ แล้วก็ใครอยากดูอะไรเป็นคลิปถัดไปก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวเอาเงินที่คุณดูคลิปพวกเราแล้ว YouTube Ad มันขึ้น เอาไปซื้อมือถือมาเล่นกันต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมตั้มลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีเดี๋ยวจะมีคลิป Honor สองร้อย Pro ด้วย ใครมันขอนักหนา กูอยากรู้เหลือเกิน เงินกินข้าวไม่ค่อยจะมี เออลำบาก เข้าใจไหม Cut.